ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะพาไปตะลุยคาเฟ่ภูเก็ตนะคะถ่ายรูปสวยจุดเช็คอินที่เพื่อนๆแบบต้องตามมากดไลค์รัวๆรัวๆรัวๆให้เลยนะคะ ดูกันเลยค่ะว่า one day trip เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนบ้างนะคะ ที่เป็นแบบว่าแลนด์มาร์คของภูเก็ตใครมาภูเก็ตจะต้องมาเลยค่ะ ตามไปดูกัน วันนี้เราเช่ารถขับนะคะ อันนี้รถเช่าของเรานะคะ เช่ามาจาก Amazing Phuket Car Rent นะคะ วันละ600เองเดี๋ยวเราจะขึ้นแบบรายละเอียด detail เพจที่เราเช่าไว้ให้นะคะ แบบโคตรดีอะราคาดีมากแล้วก็แบบว่าถ้ามีตั๋วเครื่องบินก็คือไม่ต้องเสียค่ามัดจำเลยนะคะ คือแบบว่า work มาก แล้วก็แบบดูเขาแบบใจใจกับเรามากเลย อันนี้เป็นย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ จะเป็นแบบตึกแบบ colonial หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงค่ะตรงยาวไปเลย นี่นะคะขับผ่านย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ เนี่ยค่ะมาเดินถ่ายแบบข้ามถนนตรงมุมเนี้ยคือแบบดีมาก แต่ระวังรถชนนะคะรถเยอะ ย่านนี้ใครจะมาถ่ายรูปก็ได้นะคะ แต่ทางเราไม่แหละ <laughs> เราจะไปคาเฟ่ ร้าน Three Monkeys ค่ะ ที่แรกของเราโลโก้จะเป็นลิงปิดตาปิดหูปิดปาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงค่ะ โอ้ร้านน่ารักมากๆเลยมีมุมถ่ายรูปหลากหลายนะคะ นี่เจ้าลิง Three Monkeys 3ตัว
เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปตรงตะข่ายกันนะคะ จะได้วิวสวยๆประมาณนี้เลย โพสท่ารัวๆรัวๆนะคะ เดี๋ยวให้แฟนถ่ายรูปให้ค่ะ ดูดีแสงสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรัวๆกันค่ะ เก็บไว้ลง IG รัวๆไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ที่แรกที่เรามานะคะ ก็คือร้าน Three Monkeys ค่ะ ใครอยากจะเล่น zipline หรือเล่นอย่างอื่น ก็คือที่นี่มีบริการนะคะ เป็นฮนุมานเวิลด์นะคะ จะแบบอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับร้านอาหาร Three Monkeys ค่ะ แต่วันนี้เราจะมานั่งแค่แบบร้าน Three Monkeys นะคะ แล้วก็จะมาแบบชมวิวบรรยากาศนะคะก็เป็นแบบกระโจมที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่นะคะ อาหารที่เรากินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเรากินอะไรกัน อันนี้จะเป็นแกงส้มยอดมะพร้าวนะคะกับเนื้อปลาชิ้นบักเบ้งเลย แล้วก็นี้เป็นข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ กุ้งก็ตัวใหญ่มาก แซ่บมาก จะลองชิม
บีบมะนาว
ปลาชิ้นใหญ่มาก มาภาคใต้นะคะ อย่าลืมกินแกงส้มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นอะไรนะคะ ก็คืออร่อยหมดแบบมันจะได้เป็นแบบพริกแกงใต้จริงๆนะคะ ก็จะเป็นแบบบรรยากาศชิลๆธรรมชาตินะคะ ก็คือลมอันนี้คือแบบลมธรรมชาติเลยไม่ได้เปิดพัดลม ดูหัวเราดิคือปิวแล้วปิวอีก เรามาช่วงประมาณ 11 โมงนะคะ บรรยากาศกำลังดีค่ะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนเลยประมาณ 11 โมงนะคะ ทั้งๆที่แดดควรจะแบบเปรี้ยงมาก แต่ก็คือแบบ วิวดีบรรยากาศดีนะคะ นี่นะคะ โอเอภูเก็ตค่ะ ใครมาต้องสั่งนะคะ มันจริงๆมันไม่ใช่วุ้นนะ แต่แบบ texture มันเหมือนวุ้นมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นโอเอภูเก็ตนะคะ มันจะเอาแบบเหมือนเยื่อ เม็ดโอเอหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ ไปใส่กับ เหยือกกล้วยน้ำว้า ไม่ใช่เหยือก หยวก <laughs> สักอย่าง
น่าจะมากิน
อาจจะเอาน้ำเชื่อมใส่นะคะ ใส่นี้เข้าไปก่อน แล้วก็ใส่นี้ตามนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่วุ้น มันเป็นแบบโอเอ เป็นแบบ พันธุ์พืช มันเป็นแบบพันธุ์พืชนะคะ สองแบบอย่าง เอามาแบบทำให้มันเป็นแบบวุ้นอย่างนี้ได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่วุ้น ไปกินมาภูเก็ตอย่าลืมหาร้านสั่งโอเอกินกันนะคะ อันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปในร้านนะคะ
หนึ่งสอง ยัง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างรูปที่ถ่ายจากร้านนี้ได้ให้ดูนะคะ
นี่นะคะ เราพาแวะมาเที่ยวหาดป่าตองค่ะ ด้วย ทางเราคิดว่าเราเช่ารถแล้วเดี๋ยวจะใช้รถไม่คุ้มนะคะ ก็เลยแบบมาเบิร์นน้ำมันเล่น <laughs> ก็ได้ หาดป่าตองนะคะ ในวันที่แบบช่วงโควิดมาก็คือร้านค้าปิดกันไปเยอะมากเลย แล้วก็แบบไม่มีคนเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูชายหาดกันนะคะ ว่าวิวหาดป่าตองจะเป็นยังไง วู้ วิวแบบต้นไม้เยอะ เช็คอินหาดป่าตอง มีชิงช้านะคะ เราจะได้เช็คอินหาดป่าตองกันแล้วค่ะหูยน้ำทะเลใสมาก หาดป่าตองช่วงนี้คือเงียบเหงามากเลยนะคะ ช่วงโควิดมาเที่ยวกันได้เลยแบบน้ำทะเลสวยหาดทรายขาว ต้องถ่ายรูปไหม ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะมานั่งชิงช้าชมวิวหาดป่าตอง อากาศดีมากไม่มีคนเลยค่ะ เหงาเหงา ร้านค้านี่แบบน่าจะแบบเจ๊งกันไปเยอะมากเลยนะคะ สงสารมากๆ สมัยก่อนเราเคยมาแล้วแบบว่าเฮ้ยคึกคืนมากเลยหาดป่าตองทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะทั้งคนไทย ไปถ่ายรูปกัน
หนึ่งสอง เอาใหม่ หนึ่งสอง อ่ะดูนี่
เดี๋ยวเรากำลังจะไป คาเฟ่ที่2กันนะคะ ชื่อ Refresh Tropical Cafe นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงจะพาไปดูนะคะกำลังขับรถค่ะ นี่นะคะ หน้าร้าน Refresh Tropical นะคะ เล็กๆอย่างนี้เลย ลานจอดรถเยอะมากๆนะคะ ใครขับรถเช่ามาก็คือมาจอดได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะ เข้าไหม
มาดิ
มีคนละครึ่งด้วยอ่ะ
เออ ร้านเมื่อกี้มีคนละครึ่งวะพี่
ไม่น่ามีคนละครึ่งด้วย โอ้ทำยังไงอ่ะ ดึงออก
ไม่เห็นเขียนให้ดึงออก
สวัสดีค่ะ อันนี้นั่งก่อนหรือว่าสั่งก่อนนะคะ สั่งก่อน
ก่อน
กินอะไรดีเอ่ย อันนี้น่ากินนะน้ำส้ม ผลไม้ เอาไหม แล้วก็น้ำปั่น อันนี้ก็น่ากินอ่ะ เค้กก็น่ากินอ่ะทุกคน เอาให้น้องด้วย เราข้างในนะคะ ว้าว เข้ามาในร้านนะคะ ไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวเอาอันนั้นมาถ่ายรูปกันนะ อุ้ยแบบร้านน่ารักมาก กระปุกกระปีถ่ายรูปได้แบบทุกมุมเลย นั่งตรงนั้นก็ได้ค่ะ ได้ร่มๆหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันนั่งห้อยขา เฮ้ยร้านดูดีมากๆ นี่นะคะเดี๋ยวจะมานั่งถ่ายรูปห้อยขากันตรงนี้ค่ะ หรือจะเป็นแบบมาเอาอาหารลอยในน้ำถ่ายรูปเก๋ๆเบาๆนะคะ ก็ได้ แต่ทางเราเลือกที่ร่มค่ะ <laughs> ร้านบรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีแบบว่าสระน้ำส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ มุมโซแล้วก็มีโซนต่างๆ พร้อม prop แน่นมากให้แบบสาวกคาเฟ่อย่างเรามาถ่ายรูปกันได้เลย วันนี้เราค่อนข้าง private มากเลยนะคะ ทั้งร้านตอนนี้มีเราอยู่แค่ ที่เดียว <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายทุกมุมเลยว่าแบบถ่ายตรงไหนได้บ้าง ตรงไหนสวยบ้าง แต่ตอนนี้คือแบบแดดพาดหน้าหน่อยๆก็สวยปะ ร้านนี้นะคะ จะเป็นแบบอาหารจะเป็นแบบพวกแบบผลไม้ปั่นสมูทตี้ผลไม้ปั่นเป็น bowl มานะคะ แล้วก็มีแบบใส่แบบพวกเบอร์รี่ต่างๆโรยหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งมาด้วยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันนะคะ ว่าเราแบบ detail จะเป็นยังไง แต่โดยรวมนะคะร้านนี้จะเป็นพวกผลไม้ปั่นสมูทตี้ทั้งนั้นเลยค่ะทั้งร้านแล้วจะเป็นเค้กอะไรนิดหน่อยประปรายทั่วไปนะคะ อย่าลืมตามมาเลย สวยมากหน้าร้านอาจจะดูเล็กไปนิดนึงแต่เข้ามาก็คือแบบกว้างขวางอยู่ถ่ายรูปได้หลายมุม นี่นะคะ อาหารเรามาแล้ว น่ากินมากเลย mix berry ปั่นนะคะ ดูดิแบบความสมูทตี้ของมันนะคะ แล้วก็โรยข้างบนด้วยเป็นแบบ แล้วก็ตกแต่งข้างบนด้วยแบบสตรอเบอรี่แล้วก็มินท์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น bowl ที่เป็น mix berry ปั่นนะคะ ท็อปปิ้งด้วยผลไม้นานาชนิดค่ะ ดูดิ น่ากินมากๆ เสิร์ฟมาในถ้วยที่เป็นทำมาจากกะลานะคะ ช้อนก็เป็นกะลาค่ะ มากินช่วงกลางวันคือแบบดีอะฟิน ขอกินกันนะ สดชื่นมาก ทำคอนเทนต์ด้วยการถ่ายสตอรี่นะคะ ใช้ช้อนกินสมูทตี้แล้วค่ะ เครื่องมันแน่นมาก เจ้มจนมาก เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นมากเลยนะคะ เหมาะกับกินช่วงอากาศแบบร้อนๆอย่างนี้ช่วงเที่ยงๆกลางวันมากๆเลย กินหมดแล้วจ้า Refresh เหมือนสมชื่อร้านจริงๆ ก็คือแบบเมื่อกี้คือขับรถกันมาแบบง่วงๆแบบเพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ไหมที่มีที่ Three Monkeys แล้วก็คือแบบอิ่มๆง่วงๆ มาได้แบบผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆร้านนี้ก็คือแบบ refresh ตื่นเลยจ้าพร้อมถ่ายรูปต่อแล้วจ้า ไปถ่ายรูปกันปะถ่ายรูปกันไหมคะ ไม่ถ่ายหรอแล้วใครจะถ่ายอ่ะ
แฟนไม่ยอมถ่ายรูปให้นะคะนางเล่นตัว
ไม่ถ่ายจริงๆหรอ
เดี๋ยวเราแกล้งทำเป็นถ่ายรูปเองนะคะ เดี๋ยวสักพักนางก็มาถ่ายให้ค่ะ <laughs> คอยดูสิ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
อ้อนวอนดีๆอ้อนวอนเลย
ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่มีคนถ่ายรูปให้ไม่ยอมลุกเลยทำยังไงดีทุกคน ได้รูปไม่มีคนถ่ายรูปให้ ยืนอ่อยก่อน ยืนอ่อยก่อน
แล้ว
ยอมมาถ่ายให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะโพสท่ารัวๆๆๆค่ะ เดี๋ยวนางเปลี่ยนใจ เดี๋ยวอดได้รูปสวยๆนะคะ
หนึ่งสอง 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 ให้อยู่ตรงกลางรูปมา หนึ่งสองสาม
พี่ต้องถ่ายไหม ถ่ายรูปแล้ว
ให้เห็นชื่อร้านข้างบนด้วยเนาะ เออ
เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างรูปที่ถ่ายจากร้านนี้ได้ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเราออกจาก Refresh Cafe แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวจะไปดูบัวคาเฟ่ต่อนะคะ แต่ทางเราอาจจะไม่ได้ลงบึงบัวนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเกินจริงๆ ณ จุดนี้ต้องขออภัย พามาดูบัวคาเฟ่ใช้คนละครึ่งได้ด้วย Signature สองคนค่ะ นั่งนี้ก็ได้ค่ะ ร้านค่อนข้างคนเยอะคึกคักมากเลย เปิดผอมนะคะ มาเป็นข้าวค่ะ แล้วก็แกงส้มนะคะ แล้วก็ไข่เจียวโหระพาค่ะ มีดอกดาราด้วยหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ชอบขึ้นข้างทาง นี่นะคะ กับวิวแบบนี้ชิลๆ เราแวะกินข้าวที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปสนามบินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีแวะตรงไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาดไม้ขาวชมวิวเครื่องบินขึ้นลงกันค่ะ แล้วเราก็จะเข้าสนามบินกลับกรุงเทพเลย คนอื่นนะคะ มาคาเฟ่อาจจะกินน้ำหวานกินขนม แต่ชาวเราก็คือ แต่คนแบบเราก็คือสั่งอาหารคาวล้วนๆ กินวนเลยจ้า นี่นะคะ วิวบึงบัว ใครอยากจะแบบว่า ลงเรือถ่ายแล้วก็บินโดรนก็ได้นะคะ หรือจะยืนบนบัวก็ได้แต่ทางเราไม่
เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างรูปที่ถ่ายจากร้านนี้ได้ให้ดูนะคะ
นี่นะคะ มาจอดรถที่จุดขึ้นรถจุดหาดไม้ขาวนะคะ เพื่อไปชมวิวหาดไม้ขาว จะเป็นแบบรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะ อันนี้ คนละ20โอเค คนละ20ค่ะ อุ๊ยโทษ ว้าว
เออซ่า
อันนี้เลิกกี่โมงอะคะพี่
ประมาณ โมงประมาณนั้น
อ๋อ ออกมาแดงทัน โอเค
7 โมงเหรอก็มีตอนนี้ตรงนี้คลิปดูตอน
อ๋อ โอเค อันนี้นะคะกำลังนั่งมอไซค์ไป ตรงจุดชมวิวนะคะ
คนละ20นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรา หัวโขก หัวโขก
ต้องไปตรงไหนอ่ะ
ลงมาทางนี้นะคะ
เร่งเร่ง
ถึงหาดไม้ขาวแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเครื่องบินเลย เครื่องบินแบบแทบจะไม่มีแล้ว คนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ฉันกลัวไม่มีเครื่องบินลงจังเลย
อืม
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเครื่องบิน landing กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองเปิดแอป Flightradar 24 นะคะ ตามที่พี่มอไซค์พ่วงข้างแนะนำนะคะ ว่าจะแบบมี เครื่องบินมา landing หรือเปล่า เขาบอกว่าอาจจะแบบเปลี่ยนฝั่งการลงจอดของเครื่องบินได้ ลุ้นมากเลยแบบเครื่องบินก็น้อยแล้วเปลี่ยนฝั่งอีก แต่ว่าได้วิวสวยนะคะ ก็คือ จุดชมวิวถ้าเครื่องบิน landing มานะคะ จะลงมาทางนี้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินนะคะ มันก็จะแบบเห็นว่าลงมาแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ขอหลบแดดแป๊บนึง มีเครื่องบินไปลำนึง ไปแล้วไปไกล ไม่ใช่ ไปแล้วนะคะ เราอุตส่าห์เอาส้นสูงมาลุยทราย สู้ไหมล่ะ สู้ เครื่องบินไม่สู้กับเราเลย เรากำลังจะมารอดูนะคะ จะมีเครื่องบินรอลงไหม เมื่อกี้ลองดูในแอป Flightradar 24 นะคะ ก็คือเขาบอกเดี๋ยวจะมี นกแอร์มาลงลำหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะลงฝั่งไหน คนขับรถ คนท้องถิ่นเขาก็บอกว่า ลมมันเปลี่ยนทิศแล้ว เดี๋ยวเครื่องบินจะไปอีกทิศหนึ่ง เราก็นั่งเหงาๆเคว้งๆนะคะ ว่าจะมีไหม
ว่าขึ้นเหรอ
เพราะเมื่อกี้เครื่องบินนะคะ ขึ้นไปฝั่งนี้แล้ว อาจจะลงอีกฝั่งหนึ่ง นกแหละอุตส่าห์ขอมา คิดว่าจะได้เจอ บ๊ายบาย ใครจะมานะคะ ก็อย่าลืมเช็คเที่ยวบินนะคะ ถ้ามาช่วงโควิดค่ะ แต่ถ้ามาช่วงปกติก็คือเครื่องบินจะลงรัวๆเลย เพราะว่าสายการบินมาลงภูเก็ตเยอะมาก นี่นะคะ เป็นสนามบิน แล้วตรงนี้ก็เป็นหาดที่เราจะมารอชมนะคะ แล้วก็รอเครื่องบินต่างๆนานา แต่ตอนนี้ไม่มีเครื่องบินอะ เศร้าอะ ติดต้องรอจนตกเครื่อง แล้วก็ให้เครื่องบินเราขึ้นไป
เจอ
<laughs> หยอกเราด้วยเหรอ
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วไม่มี เดี๋ยวเราดูรอ
ทางเราคิดว่าเราจะนกเครื่องบินจริงๆค่ะทุกคน ดูในแอปมันศูนย์แล้วมันจะถึงแล้ว แต่มันก็ยังไม่เห็นจุดเลย
อ๋อ โอ้มันไปลงฝั่งดิน ถ้าเกิดมันต้องมาฝั่งน้ำ
อ๋อมันเห็นเลย
เออมันต้องลงฝั่ง
แบบที่เขาบอก
กลาง landing แล้วเนี่ย โอ้สุดยอดอ่ะ เรียบร้อย
แอปเขาบอกว่ากำลัง landing แล้วนะคะ แต่ landing ฝั่งดิน
เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินกำลังลงแล้วครับ
โดนหลอกมาดูฝั่งน้ำไม่มีนะคะฝั่งนี้
เครื่องบินลงเรียบร้อย เฮ้ นี่ดูดิโหแม่งเจ๋งมากเลยอ่ะ
โอ้ เสียงเนาะ
เรียบร้อย ไม่มีเสียงไม่มีหาอะไรเลยกลับ
<laughs> กลับนะคะ
เครื่องบิน landing เรียบร้อย
bye bye จบทริปภูเก็ตด้วยการนก <laughs> นกยักษ์ในการดูเครื่องบิน
นก
landing นะคะ นะคะ โดนต่อย <laughs> bye bye เดี๋ยววันนี้เราจะรีบไปเติมน้ำมันคืนรถแล้วก็ จะขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพกันค่ะ bye bye ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นรีวิวทริปเที่ยวต่อๆไปค่ะ
ว่า